จะฟันเว้ย
หมาดบ่เอา
ได้เลย
โอ้ยยังไปว่าหันอยู่ไปลบเรื่องข้อมูล
อืม
หมาดสุดยอดเลยเด้ดิ
แต่ต้นก็ อุปุอยู่เนาะตัว
นักบอลสาวนอ
สื่อต่อข่อยซะไอโฟน14
นักฟุตบอลนอ
บอส
เขาจะเอาไอโฟนสิบห้าไงเขาไม่เอาหรอกสิบสี่เนาะ
อืม ยืมเงินแหน่จักห้าหมื่น
อุ้ยอย่าว่ายืมเงินเถอะ
จะดีกัน
เพราะแล้วแหวนหนูอยู่ใส่ว่าวงหนึ่ง
ในกระเป๋าหรือเปล่า
ปะ อันนี้มันยังกินขยะให้กินยังไง
ขยะ
ปื๊ด
อ้ายแล้วอิ่มแล้วแล้วก็กินตอนไก่มาให้เอื้อยกินนี่ล่ะยามเราบ่อิ่มเราก็บ่เอามาให้เอื้อยดอก
กินคือจั่งหมากินบ่หั้น
ข้อยอยากเห็นตอนเจ้ากินเด้
อุ๊ย อืม มันดีดใส่ตา
สิบอกใส่กัน
วันนี้เจ้าก็ลักกินไก่ข้อยตั้งสองตอน
สอง อะไรเอายัง หื่นมันน่ะ
กลางคืนดื่มเหล้ากลางวันดื่มนม
เออ เยี่ยม กลางเวนกินวิตามินซี
ได้
ว่าแล้วไปเอามากินได้ไป
ได้มาก
นั่น
เจ้าของก็กิน
ความกินนะเด้อ
ไปซื้อมา
ไปเรียนอยากนอนก่อนเด้มันใจ
เอา
เปิดเปิดเปิดเลย เปิดเพลงท็อปไลน์ให้ฟังแหน่น่ะเพลงแพรวพราวน่ะ
นิดเดียวไม่เป็นไร
บอบอเอาแกมมี่เอากีแช่ลง
คนธรรมดา
เปิดแกรมมี่มา
อย่ามานิสัยไม่ดี
เอายามี่มันบองโอเค
คนธรรมดากับตีเด้
อย่าอย่าเหี้ยได้ไหมล่ะ
ถ้ามันด่านี่ที่เขาซื้อข่าวสารแล่นบอก
ข้าวสารเศษเอาจิ้มแล้วไปเนี่ย
มันไปเอาวิตามินอยู่
มันอิ่มแล้วแต่มันแบบวิตามิน
กินลงไปเป็นกำนั่นให้มันเศร้า
ก็เก็บข้าวกินแล้วๆรถไปน่ะมันอันนี้ มันสวยมากอะมันอยากนอน
ไม่มาเออหวย
โดนบ่นแล้วเนี่ย
แค่พิมพ์ขยะไม่บ่นน้องแล้วทีเนี้ย
อืม
เก็บนี่ของเจ้าของกินนี่ของเจ้าของก็กิน
นี่กูได้แคปชั่นแล้ว เจอบ่นแล้วเนี่ยแล้วหนึ่ง
อย่ามาทั่วสีลงหนู
โอ้ยบ่นว่านี่แหมว่าซ่านี่แหม
มันก็ได้
ปกติก็ช้าอยู่แล้วค่ะ
เอาข้าวเหนียวบ่
เอาไปดูค่ะมันอยากกินนะก็พูดกินนะ
เอาตอนที่กินแล้วอะทิ้งก่อนนะ
เออ
มันเก็บรวบตึง
กินไม่ไปวิตามิน
เก็บของ
เราจะฟ้องค่ะ เม็ดวิตามินก็เป็นจะฆ่าคอคืออย่างนี้ล่ะ
โอ้ยเป็นตาย้านให้คือจั่งของเล่นอยู่เว้ย
น่ะ
เบิ่งเม็ดบักใหญ่อย่าว่าสิมากินวิตามินกับ
ขยะขยะ
อุ๊ย
ไก่พร้อมกันเด้อ
มันเหมิดไม่ต้องสองสามตอนพู้น
มีวิตามินซีไหมสักเม็ดหน่อยสิ
กินรวด
อย่ามาแอบกินวิตามินซีเลยตอน
เอาอันน้ำมันตับปลาด้วยไหมคะ
ตอนดึกๆกินอะไรก็ไม่รู้
ไตปลา
กินเหล้าไง
เออ จะมา
จบไหม
จะมาแอบกินวิตามินซีไม่ได้ประโยชน์หรอก
ก็จะกินเหล้าแล้วก็มันระเหยหมดแล้วไงก็กินวิตามินซีบำรุงต่อ
ฮะ
เมื่อมันตับปลาอีก
อัน อันเนี้ยน่ากลัวน่ะ อันเนี้ย
ขนาดควยใหญ่กว่านี้ยังอมไปเลย
ไว้แรงเกินอยู่นะ
แม่
พี่เปาพูดอะไรแคปชั่น
พี่เปาพูดอะไรกับชูใจอีกอะ
มันบอกแก้วดิ
เปาว่าแอนมากเลยนะเปา
โอเค
ขอบคุณนะ เอามา
รอดูว่าจะผ่านหรือเปล่า
อะไรนี่
คุยกับเราโหลดขึ้นมาผ่านมาขึ้นมาปวดผ่าน
เอามอบอะไร รางวัลแบบว่าชาดีเด่น
เอาก็ยืนเบิ่งก่อนผ่านอยู่หรอกแล้วดันในกระดันนั่นอ่ะ
เนี่ย
มาเล่นแสงมันแยปอมาเจ้านี่หาเราบ่เห็น
เขาเอิ้นว่าอัน
น้องชัยจูผู้ใดชัยอ๋อชูใจนะเว้ย
รายได้สเตทเมนต์เขามันได้อยู่แล้ว
น้องชัยจู
เราเอิ้นหนูจะใช่จูแม่หนูเลยเขียนซื้อใส่จูซา
ผู้ใด
แม่ปอ
อาจารย์ชัยจะซื้อรถตู้แล้วนะทุกคนเห็นพี่เปาซื้อแล้วก็ก็อยากได้
เราเอิ้นหนูจะเจใส่จู ใครนะ
อะไรนะ
การชัย
อืมแล้วจองเหรอบอก
ซื้อ ซื้อสดไปเลยพ่อ
ไม่นี่ก็ติดต่อเซลล์ให้อยู่
ได้เปอร์เซ็นต์นะนี่
ฮะ
ต้องได้เปอร์เซ็นต์เพราะว่าติดต่อเซลล์ไง ได้เปอร์เซ็นต์เราจะได้ห้าพัน
ไหนเขาแนะนำแต่บ่
แนะนำมีมีอยู่แล้วทุกบริษัทอะเขาแนะนำไปไหม
พี่เอาไหมสักคัน
ขับเป็นก่อนเนาะ
โอ้ย บ่บ่ได้สนใจเงินแนะนำดอกให้เพิ่นซื้อครับเพิ่นโลด
ไม่ปกติจะได้เงินแนะนำไง แนะแนะนำคนไปซื้ออะ
อ๋อเพิ่นก็เพิ่นก็เป็นลูกค้าเฮาก็เป็นลูกค้าเพิ่น
เดี๋ยวเขาแนะนำไงแต่คนเกี่ยวอยู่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 แถวอยู่แถวบ้านน่ะหน้ากับแนะนำคนไปเลยทีละหาพันหาพันตลอด
อันนั้นก็ได้ว่าเพิ่นสิให้ต้องให้ก็ได้
เรากินให้มันเหมือนตอนเสียดายนี่ล่ะเป็นยังมันคือบ่จอย
เออ ต้นขามาสั่น
มันยังไม่กินแบบมันมัน
ให้ให้เวลาอีกอีกห้านาทีทุกอย่างต้องเสร็จนะ
ว่า อันทุกวันแล้วเอาอีหลีเนี่ยกูก็สิกูก็สิเนี่ยเรียกแขกเขาแล้วเรียกเขากูมืออ่า
พอกันใช่บอกพี่เต๋อ
หมายถึงว่าเซลล์
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าพี่การใช้
บ่บ่ แต่ว่า
ได้ออกรถกับนางจริงแล้วก็ให้เขาเลี้ยงข้าวก็ได้
บ่แต่ว่าว่าอยู่นี่คือบอกใช่เราอยากได้รถตู้บอกอืม
แล้วสิเอาอะไรล่ะแล้วจริงจังอยู่
เดี๋ยวได้สีขาวว่ะ
เนี่ยอะไรสีขาว
เอาแบบเอารุ่นเดียวกันกับพี่เปาเลยใช่ไหม
เนี่ย
มันก็ใหม่ล่าสุดไม่ใช่เหรอ
รถตู้มีรุ่นเดียว มีแค่สีขาวกับสีเทา ไม่สีดำต้องสั่งพิเศษ
อ่า
แพงแต่ว่าแพงอื่นกันดอกแต่ก็ต้องสั่งแต่ก็บ่เคยเห็นมีรถตู้สีดำเนี่ย
จะมีแต่
มีหน่อยมาก
จะมีแต่จะเป็นรูปอะไรอะเอาผาดเหรอ
ฮุนไดฮุนไดก็เอาผ่าน
อืมน่ะพี่พี่เปาว่าจะเอาแต่กินแต่ว่าเราบ่เอา
เปิดก่อน
พี่เปาตัว
ไม่เอามือสอง
แบบพี่ว่าจกแขวจกหยังอยู่
เขาอยากได้เอาผาดบอก
ไม่ถ้าเอามา
เอาไม่กิ้มออกตัว
ถ้าเอามาคือสิแบบ
ทำคิง
แต่คำคิงเสาคน
มามา
ไปไปเคลียร์ของเร็วจะได้ขึ้นรถ
นี่ไงเรื่องของปุ๊บจะกินฟรีเลย
กินไป
ไม่เอา
พี่เปากินไหม
ไม่กินพี่กินมั่วไม่ได้ พี่มีของพี่กินอยู่จะกินกับตีกันอีกแล้วเนาะเท่ากับไร
เดี๋ยว
เกือบจะแม่นถอดไปได้เนาะ
อืมนี่คือหมองนางกินข้าว
มองนั่งกินเขาค่ะ แล้วไปล้างมือก่อน
ฟังก็ได้ง่ายตลอดไม่ได้ข้อแก่เลยแต่ก็ว่าลงพ่อเลขก็ดีไว้กับฟัง
เอาเลย เอาเลย
ได้แล้วนะ
ไปแม่เขาขึ้นรถหรอก
เจอกันนะบ๊ายบาย
ถ้าสลอดไทยคลิปอย่างนี้นี่
บอกร้อยแขนก็เอาเวลาคนไทยกูอยู่มาไทยเดี๋ยวสังเกตโลดเวลาคนมาไทยกูอยู่ไทย
บางแล้วบางแล้วบางแล้วนางเอกสาว
นางเอกสาวพระเสน่ห์
เงียบเดี๋ยวจะเบิ่งคอยกินมานี่
ที่แขนหิวมากกลัวมันอหย่างกับว่าจะเบื้องต้นขาเนี่ยปะนี่ว่า
เว้ย
มัดขาเป็นมัดเป็นมัดอยู่
ก็เป็นคนดุไง แม่งตอนเราเป็นคนดุไงเลย
ปอมแปมอาบน้ำหรือยังเนี่ย
แล้ว.